ต่อไปท่านวรวิทย์บารูเชิญครับครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวรวิทย์บารูประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับขออนุญาตแสดงความเห็นหลังจากที่ได้ฟังเ,เพื่อนสมาชิกที่มีเกียรติของผมนะครับได้ พูดไปแสดงความเห็นไปในหลายประเด็นในประเทศนี้ในความเชื่อมันมีหลายความเชื่อสิทธิเสรีภาพแน่นอนนะก็เช่นเดียวกันสิทธิเสรีภาพในความเชื่อถือทางศาสนาก็ถูกรับรองโดยรัฐธรรมนูญน,นะครับเช่นเช่นเดียวกันผมก็จําเป็นที่จะต้องพูดกลัวว่าจะตีค่าว่าเรา มีความไม่กว้างพอใจไม่กว้างใจแคบในการที่เหล่านี้แต่ผมจะเรียนให้ที่ประชุมนี้ได้รับทราบว่าเรื่องของเซ็กส์เรื่องของเพศสัเพเพศศึกษาในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่นั้นเขาไม่ได้ห้ามเลยสามารถที่จะศึกษาได้และจำเป็นในบทหนึ่งของ คําสอนเนี่ยก็มีการเรียนเรื่องเพศศึกษาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราพูดคุยกันอยู่ถ้าเราตั้งคําถามว่าสิทธิเสรีภาพทางเพศหรือว่าสิทธิเสรีภาพที่ตามอารมณ์ที่เราคิดว่าอารมณ์นี้ถ้าเราสนองตอบได้เนี่ยมันก็จะหมดไปปัญหาต่างๆที่เป็นเชิงสังคมมันก็จะหมดไปเราชอบอ้างประเทศที่มีความเจริญ ถ้าหากว่าจะตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้มีปัญหาในเรื่องเพศในเรื่องข่มขืนในเรื่องนี้หรือไม่ก็แน,น,น่นอนนะครับมันไม่ได้สูญหายไปแม้จะมีเซ็กซ์ทอยแม้จะมีอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังมีอยู่สิ่งที่จะกำกับได้แน่นอนศีรธรรมนะฮะอิสลามสอนน,นนะครับแม้กระทั่งการเอาเยี่ยงสัตว์มา มีลักษณะของการเพศสัมพันธ์สามห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นอิสามไม่มีการซื้อการขายในเรื่องเพศนะนะไม่มีซื้อไม่มีขายในเรื่องเพศขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ผลิตไม่ได้สร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกกำกับก็คือกำกับโดยศีลธรรมจรรยาท่านสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ที่เป็นที่อนุมัติได้เพราะฉะนั้นในสามจึงอนุญาตนะครับให้มีลักษณะ ที่ให้อนุมัติมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลซึ่งเป็นที่อนุมัติแต่ถ้าหากว่าไม่เป็นที่อนุมัติจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างไรก็ตามเพราะมันไปนกดทับเสรีภาพอีกคนหนึ่งการซื้อขายที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ก็เช็กเช่นเดียวกันเราคิดว่าเป็นสิทธิเรามีตังมีเงินนะในยุนลักษณะที่ดีกว่าเราก็ใช้อำนาจนั้นในการที่จะ กดทับสิทธิของผู้คนอีกจำนวนหนึ่งดังนั้นนะครับค่านิยมเหล่านี้นะครับแน่นอนมันกําหนดนะครับจากความต้องการของมนุษย์ที่คิดว่าความต้องการที่ของมนุษย์จะต้องสนองตอบในทุกในทุกในทุกความต้องการนะครับไม่เช่นนั้นแล้วโลกนี้จะอยู่ไม่ได้ในใวริบทของเสรีภาพทางเพศน,นะครับ เราก็เห็นกันมากมายแม้ว่าจะในยุโรปตะวันตกหรือเราคิดว่าในประเทศที่คิดว่ามีกิจการทางเพศอย่างมากเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าถ้าหากเป็นการสนองตอบทางอารมณ์ในเรื่องเพศเนี่ยมันจะไม่จบสิ่งที่จะกํากับได้ก็คือศีลธรรมนะครับไม่เคยมีนะเรื่องการการสอนเพศเพศเพศศึกษาให้แก่ลูกหลานนี่นะครับเป็นสิ่งจําเป็นอันนั้นคิดว่า ในทุกความเชื่อไม่ได้ห้ามสามารถที่จะสอนได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราปีกิจการในเรื่องการนำเสนอเรื่องเพศศึกษาอันนั้นแหละเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่าที่จะมาสร้างความเสรีภาพในการที่จะให้เด็กได้รับรู้นะครับในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่ก็ห้ามเข้าใกล้ในเรื่องการผิดประเวณีห้าม เข้าใกล้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโดยสื่อใดก็แล้วแต่โดยอุปกรณ์ใดก็แล้วแต่ที่จะนำมนุษย์ไปสูจ่จุดของการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่อนุมัติในการผิดประเวณีถูกห้ามอย่างแข็งขันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เกิดชายญาติกันขึ้นมานะครับอิสลาม หรือว่าความเชื่อที่ผมศรัทธายอยู่นั้นมันเกี่ยวโยงกันมากในลักษณะของการมารดดกในเรื่องของอะไรอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นในที่ตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วก็พูดสามารถที่จะพูดได้เลยว่าในเพื่อนผมทั้งบมดเนี่ยนะก็คงจะรับในเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เชกเช่นเดียวกับสิ่งที่ถูก,กํำกับโดยศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นโซราไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่ดีที่สุดที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือการที่จะถูกกำกับโดยศีลธรรมหากไม่ถูกกำกับด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วเชื่อเถอะนะค,คุณจะแก้อย่างไรก็แล้วแต่มนุษย์จะเก่งอย่างไรก็แล้วแต่แน่นอนนะครับแก้ตรงนี้มันก็เกิดตรงนั้นแก้ตรงนั้นมันก็เกิดตรงนี้สิ่งที่เราละเลยนะครับจากเรื่องศีลธรรมอันดีของสังคมนี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับ คำสอนอย่างหนึ่งเราปฏิบัติเป็นอย่างหนึ่งห้ามโดยเด็ดขาดชัดเจนนะครับในหลักปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันอยู่ที่เราถือมั่นกันอยู่แต่เราไม่ได้ยึดถือมันนะครับสุราเป็นที่ต้องห้ามแต่ในข้อที่จริงนะครับในเกือบทุกศาสนาต้องห้ามในเรื่องสุราแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับสิ่งเหล่านี้ผมจึงจะเรียนที่ตรงนี้นะครับว่าพวกเรานี่ไม่อาจที่จะเห็นด้วย การแก้ไขกฎหมายนี้นะครับขอขอบคุณครับครับขอบคุณครับ